สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมอพร ในช่องเกษตรกรจำเป็นกันอีกแล้วครับ เมื่อนี้เป็นวันหยุดเนาะ ก็ได้มีโอกาสกลับมาที่สวนเกษตรอีกเที่ยนึงครับ กลับมาเบิง ไฮนาเนาะซึ่งเมื่อวานเนี่ย ฝนตกลงมาอย่างหนักครับ สภาพนี่คือเละเทะเลยเนาะไฮนาเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าที่เป็นจังได นี่ครับ สภาพจากฝนที่ตกมาเมื่อวานครับ ตกหนักอีหลีครับ ประมาณเกือบสองชั่วโมงครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นไฮอ้อยเนาะที่ปลูกอ้อยไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ อ้อยก็กำลังเกิดครับ นี่กำลังเกิดเนาะ ทางพุ่นกะอันนี้เป็นทางเข้าสวนเกษตรผมเด้อนี่จริงๆแล้ว ว่าจะเอารถเข้ามา แต่เบิ่งทรงแล้วมันเข้ามาบ่ได้ครับเนี่ยจุดนี้ฮะ จุดนี้นี่เป็นจุดสำคัญเลย จุดอันตรายเลยครับ จุดนี้ เข้ามาเท่าไรจมเท่านั้นครับนี่ ขี่ข้านใช้บริการพูนครับบุญรถไถครับ ขี่ข้านใช้บริการเรานะครับ ย่างเอาเข้ามาครับย่างเข้ามาเอาเนาะ นี่ก็เป็นสวนเกษตรของผมเนาะโอ้ตุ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 เห็นบ่บ่ทันบ่ขาดคำเลยครับหมื่นเหรอครับนี่ หมื่นครับหมื่น ฝั่งนี้ก็เป็นไฮอ้อยกันครับอ้อยที่ปลูกใหม่ครับเนี่ย เบิ่งสภาพครับ สภาพของร่องรอยของฝนตกอย่างหนักครับ ทั้งพูนก็เป็นอ้อยที่ปลูกไว้ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับทั้งพูนเด้อเริ่มใหญ่แล้วครับเพียงแอวแล้วมั้งครับเนี่ยอ้อยเพียงแอวละ โอ้ยฝนตกหนักแห้งครับเมื่อวานนี่ ไปเดี๋ยวคอยเบิ่งครับว่า สวนเกษตรผมต้นไม้ต้นไหลผมเป็นยังไงนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น บ่อน้ำเนาะ เป็นบ่อน้ำของผมเนาะนี่ โอ้ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับจะสังเกตว่าโอ้ยพุ่นนะ ต้นไม้ต้นไหลก็เขียวงามอยู่ครับแต่ว่าหญ้าก็งามเพื่อนครับนี่หญ้านี่ก็เต็มเลยครับพุ่นนะ โอ้ นี่ครับอันนี้ต้นฝรั่งกิมจูเนาะนี่เนาะฝรั่งกิมจู ซึ่งผมได้มาแต่งกิ่งไว้ครับก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับ แต่งกิ่งไว้กะนี่ออกดอกแล้วครับนี่เป็นดอกแล้ว นี่ครับเป็นดอกแล้ว โอ้นี่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่เป็นดอกแล้วครับนี่เป็นดอกแล้วเนาะ อืม อันนี้เป็นชะอมเนาะนี่ ชะอมก็มียอดแล้วครับนี่ แต่งไว้กับยอดอ่อนก็ออกแล้วครับ นี่ เห็นยาวๆกว่านี้จักหน้อยครับเดี๋ยวเก็บไปลวกครับ เก็บไปลวกขี้กับแจวเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นฝรั่งอีกต้นหนึ่งครับเนี่ยฝรั่งกิมจูอีกต้นหนึ่ง นี่ผม ตัดกิ่งไว้ครับแต่งกิ่งไว้ ก็เห็นว่า นี่ครับ นี่ออกดอกแล้วกันครับออกดอกแล้วนะครับนี่ ก็แต่งตามวิธีการที่เพิ่น สอนไว้ครับเนี่ย ว่า ให้ตัดให้ สั้นๆเลยครับตัดสั้นๆแล้วก็เวลามันโป่งยอดออกมาปุ๊บมันก็จะมี นี่ครับมันจะมีดอกออกมาพร้อมครับเวลายอดไม้ออกมามีดอกออกมาพร้อมแล้วก็จะเป็นหน่วยพร้อมครับ เออนี่ก็ได้ผลนะวิธีการนะครับของเพิ่นเนาะเนี่ยครับ จะเห็นว่าแต่ละกิ่งเนี่ย มีดอกเบิดเลยครับนี่ นู่น นะครับมีดอกมีอย่างเบิดเลยเนาะ อ่า จะพยายามตั้งใจว่า รุ่นนี้ที่ออกหน่วยมาปุ๊บนี่ที่ต้องมาห่อไว้ครับ ห่อไว้กินเนาะบ่แม่นปล่อยให้แมลงวันทองมากินเบิดเนาะ คือแต่เก่าเนาะฮะ อืมเดี๋ยวพายางไข่เบิ่งทั้งพูนครับเนี่ย ข้างในครับว่าต้นไม้ต้นไหลมันเป็นยังไงครับ อันนี้ห้อยไถไว้นี่ก็ เห็นพ่อบอกว่าที่ไว้ถ้าปลูกไอ้ ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดข้าวเหนียวครับปลูกไว้กินครับเนี่ยพื้นที่จาก บ่หลายครับจาก เครื่องงานนี่แหละครับนี่พื้นที่ตรงนี้เครื่องงานเนาะ สำนี่ก็ปลูกสำนี่ก็พอกินละครับ นี่ต้นนี้คือ น้อยนาครับอันนี้บักเขียบบักเขียบน้อยนานี่ออกหน่วยแล้วครับนี่ ออกหน่วยแล้วอันนี้เป็นบักเขียบ บักเขียบหนังเนาะเป็นบักเขียบหนังนี่ เป็นหน่วยแล้วครับ นี่ เป็นลูกแล้วครับโอ้อย่าอีกหน่วยหนึ่งอ่ะหน่วยน้อยครับนี่ หน่วยน้อย โอ้อีกหน่วยหนึ่งครับนี่ นี่ครับเป็นหน่วยแล้วครับพอได้กินครับแต่อีกหน่วยหนึ่งไปไหนอ่ะ โอ้หลายหน่วยอยู่ครับนี่ เบิ้งโอ้มูนี่ ต้นผักหวานครับนี่ผักหวาน นี่ก็ต้นผักเขียบอีกต้นนึงครับเนี่ย โอ้ก็เป็นหน่วยแล้วคือกันครับนี่เป็นหน่วยแล้ว เป็นลูกแล้ว อืมผักเขียบโอ้นี่นี่ครับ เป็นลูกแล้วนะครับ โอ้บักม่วงนี่กะ ห่อที่ผมห่อไว้ในคลิปก่อนเนาะ กะเริ่มแก่แล้วครับนี่น่าจะเก็บได้แล้วล่ะ ไว้บนเป็นแก่ธรรมดาเด้อครับนี่ ไว้อันนี้มันสุกพร้อมแล้วเด้อนี่ คุณน่ะ สุกพร้อมแล้ว เบิ้งแกะเบิ้งดู เหลือง โอ้ล้นซ้ำแม่นอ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 คุณน่ะ โอ้เหลืองอุ้ยหุยนะครับนี่ อืมโอ้เก็บไปกินครับเนี่ยเก็บไปกินเด้อ โอ้หญ้าหกคักครับ นี่ก็ต้นบักเขียบอีกต้นหนึ่งครับเนี่ยเป็นพันธุ์เพชรปากช่องเนาะ อู้นะ เบื้องข้างในครับคุณนะ นี่ก็พันธุ์เพชรปากช่องคือกันครับ บักเขียบทางนู้นกับบักเขียบคือกัน โอ้นี่ครับ มะเขือพวงครับเนี่ยมะเขือพวง โอ้ต้องเก็บไปด้วยนี่ คันบ่เก็บมันที่แก่ก่อนนี่ครับนี่ ดกอยู่คุณนะ ยังดกครับยังดก อืม โอ้แต่ว่าหญ้านี่หกแห้งครับ ต้องมาตัดเด้นี่บ่ได้เด้แบบนี้ น้อยนาน้อยนานี่ก็น้อยนาครับน้อยนา อู้ ออกหน่วยแล้วคือกันครับเนี่ยนี่ก็ออกหน่วยแล้วนะครับนี่ออกหน่วยแล้วล่ะนี่ออกหน่วยแล้ว โอ้ มันหกอีกครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งบักบักเขียบต้นนั้นดู ต้นนั้นคือ เพชรปากช่องด้วยนะ แต่เดี๋ยวไปนี่คือยังบ่พันมีหน่วยหรอกครับเนี่ยพันมีหน่วยหรอก ต้นมันใหญ่หรอกคุณนะ อืม บนพื้นที่สวนของผมนี่ก็ ต้นหลักเป็นบักเขียบครับบักเขียบกับต้นผักหวานเนาะ ต้นผักหวาน ช่วงนี้ก็บ่เอาดอกบ่เอายอดมันแล้วครับช่วงนี้ปล่อยเลย บ่เอายอดมันแล้ว ต้นนี้คือ มันเบอรี่ครับเนี่ยต้นนี้ต้นมันเบอรี่ บ่ทันมีหน่วยครับ มันเบอรี่เนาะ โอ้ก็นี่มันเบอรี่คือกันครับเนี่ยโอ้มีหน่วยแล้วต้นนี้ มีลูกแล้วครับมีลูกแล้ว นี่ครับหน่วยแดงๆนี่ครับนี่ แต่บ่ทันหลายครับหน่วยบ่ทันหลาย นี่ครับ ปลูกไว้กินครับ พวกนี้ปลูกไว้กินครับนี่ นี่ครับมันเบอรี่ครับ พูดกันเป็นผักหวานครับผักหวาน ผักหวานอยู่ในดงกล้วยนะครับ โอ้นี่ก็ ต้นมันเบอรี่ต้นหนึ่งครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็เป็น น้อยหนาเฮือนครับเป็นน้อยหนาแต่ว่า ก็ปลูกไม้ครับตัวนี้ปลูกไม้ได้เพิ่งจะปลูกปีนี้ละนะครับนี่ กำลังไงครับกำลังไง ช่วงนี้ก็สภาพอากาศก็ที่เป็นโอ้โหนะ ขมุกขมัวเป็นอากาศฝนมันที่มาอีกบ่มื้อนี้ที่บ่ตกอีกบ่มื้อนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามายังเบิ่งครับว่า สวนเกษตรของเราตอนนี้เป็นยังไงนะครับเนาะ อืม นี่ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ